ได้ฤกษ์สวมแหวนแล้ว สวมแหวนให้น้องสิลูก
ครับคุณแม่
น่ารัก
ใครนะคะ
ฉันจะรู้เหรอ รู้แต่ว่า ชักสนุกนะสิ
เงียบทั้งคู่เลย
เอ้า สวมสิคะคุณวง เดี๋ยวเสียฤกษ์หมด สวมเลยค่ะ สวมสิคะ
ใจเย็นๆนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องเอี้ยน
โอ้ ว้าว สวมแล้วค่ะ ทีนี้ก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสามีภริยากันแล้วนะคะ ดีใจด้วยค่ะ เอ้า ปรบมือสิคะรออะไร ปรบมือค่ะ ปรบมือ ดังๆเลยค่ะ ดังๆเลยค่ะ ดีค่ะดี ปรบดังๆเลยค่ะ ดังๆค่ะ ดังๆ
นี่มาอะไรกันสุรวงศ์ มันเป็นใคร
เธอชื่อพิมสุดาครับ เป็นเพื่อนของผมเองครับ
เพื่อนเหรอ ทำไมถึงกล้าทำกิริยาแบบนี้ ไม่มีมารยาทเอาซะเลย
เออ ดิฉันต้องขอโทษแทนตะวงด้วยนะคะที่ไปคบเพื่อนหัวนอกไม่เข้าท่าแบบนั้นนะคะต้องขอโทษจริงๆนะคะ
ถึงเธอจะเป็นคนหัวนอก แต่เธอก็มีประโยชน์ต่อธุรกิจของเรานะครับ
ประโยชน์อะไร
พ่อของพิมสุดาเป็นเจ้าของสำนักพิมพ์ครับ เธอเลยกล้าคิดกล้าทำมากกว่าผู้หญิงทั่วไป ครั้งนี้อาจจะ มากไปหน่อยแค่นั้นเองครับ
ถึงหัวนอกยังไงฉันก็ไม่สนใจหรอก ถ้าฉันไม่ได้ยินจากปากเธอว่าเป็นเพื่อน ฉันก็ต้องคิดว่ามันเป็นเมียเก็บเธอ
ไม่ใช่หรอกครับ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
ผมไม่มีทางทำแบบนั้นกับน้องเอื้อมแน่นอนครับ
ขอให้จริงเถอะ เพราะฉันกับคุณพี่คงจะไม่ยอมให้หนูเอื้อมเขาแต่งงานกับผู้ชายที่แอบลักกินชิงสุกก่อนหามแน่
แหม คุณภัยค่ะคุณภัยเราเองก็รู้จักกันมานานแล้วนะคะยังไงตะวงก็ไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอนค่ะ จริงค่ะตะวง
จริงครับ
ไปบอกมัน ให้รู้จักมารยาทซะบ้าง
ครับเดี๋ยวผมจะไปปรามพิมสุดาเองครับ คุณพ่อ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้นะครับ
มองหาเจ้าบ่าวอยู่เหรอคะคุณเอื้อมดาว
ค่ะ ถ้าไม่ฉันมองหาเจ้าบ่าวเราจะให้ฉันมองหาใคร
แหม อย่าอารมณ์เสียสิคะวันนี้วันดีโบราณเขาว่าไว้วันดีเนี่ยอย่าทำให้เสียด้วยอารมณ์ค่ะ
ไม่ยักก็รู้นะคะ ว่าคนหัวนอกอย่างคุณ จะเชื่อคำพูดโบราณเขาด้วย
ฉันเองก็ไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่แล้วค่ะแต่ฉันคิดว่าคุณเอื้อมดาวเนี่ยน่าจะเชื่อนะคะเพราะดูดูแล้ว น่าจะหัวโบราณ
แต่คนโบราณเขาก็กล่าวถูกไว้หลายเรื่องนะคะ เช่น สำเนียงส่อภาษา กิริยาส่อสกุล ไม่ทราบว่าคุณเคยได้ยินหรือเปล่าคะ คุณพิมสุดา
เคยได้ยินสิคะ แต่ฉันคิดว่าการที่ยึดติดกับกำพืชเนี่ย มันดูจะค้ำคึกเกินไปหน่อยนะคะ ก็เหมือนกับการแต่งงานผสมฐานะ ดูไม่สมเหตุสมผลสักเท่าไหร่ ฉันเองก็ไม่ใช่คนโรแมนติกนะคะ แต่คิดว่าชีวิตคู่เนี่ยมันไม่มีอะไรมาก ก็เหมือนกับคุณพ่อคุณไงคะ มีเมียตั้งสองคน
ที่คุณพูดได้ขนาดนี้เป็นเพราะว่า คุณลองมาเยอะแล้วใช่ไหมครับ
คุณพูดอะไรของคุณ
ก็แฟนคุณที่เมืองนอกที่เป็นลูกชายของเจ้าสัวเสงที่ชื่อสมชาตินี่แหละครับ เอ๊ะ หรือว่าผมจำผิด หรือว่าคนมีผู้ชายคนใหม่ จนผมจำไม่ได้กันแน่
ฉันไม่รู้หรอกนะว่าคุณพูดถึงใครแต่ไม่ใช่ฉันแน่ๆ
ไปจะได้ก็ดี ขอบคุณมากนะคะ ถ้าไม่ได้คุณฉันคงแย่
ไม่เป็นไรครับ ผมเห็นว่าเธอเนี่ยมากวนคนได้สักพักหนึ่งแล้ว
เอื้อมคิดไม่ผิดจริงๆค่ะที่เชิญคุณมาร่วมงานแต่งงาน แถมให้ผ้าสวยๆเป็นของขวัญวันแต่งงานแล้วก็ยังช่วยเอื้อมเรื่องคุณพิมสุดาอะไรนั่นอีกด้วย
คงเป็นเพราะว่า บุญพาวาสนาส่งมั้งครับ เลยทำให้ผมเนี่ยได้มาเกื้อหนุนคุณเอื้อมดาว
ก็คงจริงค่ะ เอื้อมรู้สึกถูกชะตากับคุณอย่างบอกไม่ถูกเหมือนเราเคยเจอกันมาก่อนแต่เอื้อมเชื่อนะคะว่าเราไม่เคยเจอกัน
ผมขอตัวกันนะครับ
คุณเชิดชูคะ
แน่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 จะรีบไปไหนลูกหืมอยู่คุยกับตาก่อนสิ
คุณตาก็
ใครอะลูก
คุณเชิดชูค่ะ เขาเป็นนักธุรกิจแต่เอื้อมไม่รู้จักเขามากหรอกนะคะพอดีเขาให้ผ้าเป็นของขวัญวันแต่งงาน
อืม
เอื้อมก็เลยชวนเขามาร่วมงานนะคะ
โอ้ย หลานตา สวยเหมือนแม่ตอนสาวๆไม่มีผิดเลย
จริงเหรอคะ ไม่ใช่ว่าเอื้อมสวยกว่าเหรอคะ
เออชมตัวเองก็ได้ด้วยหลานตานี่
แต่วันนี้คุณเอื้อมสวยจริงๆนะจ๊ะพ่อผู้ใหญ่
สวยอยู่แล้ว แต่ว่าน่าเสียดาย ถ้าออกเรือนไป ตาคงคิดถึงแย่เลย
โอ้คุณตา ถ้าคุณตาคิดถึงเอื้อมก็มาเยี่ยมเอื้อมสิคะบ้านเอื้อมไม่ได้ไกลกับบ้านคุณตาเลยนะคะ
อ่าก็ต้องไปเยี่ยมคนแก่สิจะให้คนแก่มาหาได้ยังไงล่ะหืม
ถ้าอย่างนั้นถ้าเอื้อมมีโอกาสจะพาพี่วงไปหาคุณตาบ่อยๆนะคะ
เอาละเอาละตาจะรอนะลูกนะฮะตาจะรอ
ชู มางานนี้ทำไมฮะเธอก็รู้อยู่แล้วว่าพ่อของฉันจะมา
ฉันรู้นะ แต่ใจฉันพลาดงานสำคัญของหนูเอื้อมได้ยังไง
แต่มันไม่คุ้มเลยนะนี่ถ้าเกิดว่าพ่อของฉันเห็นขึ้นมาจะทำยังไง
ฉันเป็นห่วงนะ ฉันระวังตัวอยู่แล้ว แต่ต่อให้ฉันต้องตาย ฉันก็จะมา เธอก็รู้นี่ ว่าวันนี้มันสำคัญกับฉันมากแค่ไหน
โถชู แต่มันไม่คุ้มเลยนะ
เราผ่านอะไรด้วยกันมามากนะไผ่ และในชีวิตนี้ วันสำคัญของหนูเอื้อมจะมีแค่หนเดียว ใจฉันพลาดไม่เห็นกับตาได้ยังไง
หาให้เจอก่อนดีกว่าจะได้รู้ใครเป็นหัวขโมยในบ้านฉัน
อยู่ไหนเนี่ย
ความลับไม่มีในโลกหรอกนะคะ ที่ฉันพูดเนี่ยก็เพราะว่าฉันเป็นห่วงคุณเอื้อ ไม่อยากให้เธอต้องมานั่งเสียใจกับคนที่เธอทั้งรัก แล้วก็เทิดทูนอย่างคุณวงนะคะ
เร็วๆนะคะ พิมคิดถึง
ถ้าหาว่าแกรักกิ่งจันจริงแล้วก็พยายามหาทางทำตัวให้คู่ควรกับกิ่งจันซะอย่าให้อุปสรรคแค่นี้มันทำให้แกท้อซะล่ะ
นี่แกกล้าด่าฉันเหรอ
คุณไม่มีวันทำสำเร็จ
เอาลูกฉันมา เอาลูกฉันคืนมาเถอะนะฉันว่าเอา แกฆ่าลูกฉัน
เขาเอาไปได้เพียงแค่ตัว หัวใจมีแค่เธอเสมอเป็นของเธอ ไม่มีวันยกให้ใคร แม้ว่าเราไม่อาจเคียงกันคำว่ารักที่มีความหมายและคือคนสุดท้ายที่ฉันจะกอดด้วยความรัก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ช่อง แปด กันด้วยนะครับ ดูช่อง แปด กดเลข ยี่สิบเจ็ด